สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมนอยากจะมาให้ดูตัวนี้เลย คืออยากนำเสนอมากนะคะ น้องมีชื่อว่าดอกหอมเจ็ดชั้นนะคะ ซึ่งน้องหอมจริงๆนะคะ หอมเจ็ดชั้นกำลังปรึกษากับอาจารย์อยู่นะคะ ที่เรียนแล้วก็ทำงานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับด้านการสกัด essential oil หรือก็ ตัวน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นตัวชูโรงของเราเลยนะคะ มนกะว่ามนอยากทำผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติ ซึ่งเราสามารถสกัดเองนะคะ แล้วเราก็ปลูกนะคะ ในพื้นที่เล็กๆ ในไร่เรานี่แหละค่ะ ก็คือใช้พื้นที่ที่เรามีเนี่ยปลูก แล้วก็ได้ คือตอนนี้มันหอมมาก จริงๆ มันหอมมาก แล้วดอกมันแบบว่า คือด้วยความที่เป็นหน้าฝนไงคะ เขาก็จะอย่างนี้เลยค่ะสะพรั่งแล้วก็เต็มแบบคือดกถ่ายให้พี่ๆในกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับ ดอกไม้แล้วก็สกัดน้ำมัน essential oil ต่างๆเนี่ยพี่ๆเขายังแบบโอ้ ออกเยอะมากนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มนเอามาปลูกอะน้องออกแบบกิ่งนึงแค่ไม่กี่ดอกเอง แต่ตอนนี้คือเยอะมาก ดูสิคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะด้วยความอุดมสมบูรณ์ดินดีน้ำดีอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้สารอาหารเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงกิ่งก้านเขาเนี่ย เขาก็จะ ออกดอกออกผลให้เราเห็นแบบนี้มันคือผลผลิตนะคะ แล้วมีกลิ่นหอมแบบ ที่สุดอะเขาเรียกว่าดอกหอมเจ็ดชั้น ซึ่งมันเวลานับดูเนี่ยมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นชั้นๆของเขาอะเนาะ เนี่ยค่ะ หอมจริงค่ะ